สวัสดีครับ วันนี้พบกับ BirdCanDo เช่นเคยนะครับ วันนี้เบิร์ดก็จะนำปัญหา การสตาร์ทรถไม่ติดมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก่อนอื่นก็ลองดูที่ตามไปด้วยกันเลยนะครับ ก็คือเมื่อเวลาสตาร์ทรถแล้วเข็มวัดรอบเครื่องนะครับ ถ้ารถสตาร์ทไม่ติดให้สังเกตเข็มวัดรอบเครื่องกันก่อนได้เลยนะครับ ว่าถ้าเข็มไม่ขยับขึ้นนะครับ แสดงว่า มีปัญหาเกี่ยวกับ ไฟนะครับ ไม่ส่งสัญญาณเข้าไปที่กล่อง ECU นะครับ เบื้องต้นเราก็มาตรวจสอบที่ด้านหน้าห้องเครื่องกันก่อนเลยนะครับ basic หรือขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็ให้ลองเข้า ลองไปเช็คดูด้านบนของไดชาร์จนะครับ ที่จะมีสายไฟ2เส้นโผล่ออกมานะครับ ปกติคือเขาจะมี ของเพื่อนๆก็น่าจะมีปลั๊กกันนะครับ ก็ให้ตรวจสอบทั้งปลั๊กทั้งสายไฟนะครับ ว่ามีขาดหรือชำรุดหรือเปล่านะครับ ถ้าตรวจสอบแล้วว่าพบว่า สายไฟยังใช้งานได้ปกติ คือไม่มีการขาดปลั๊กไม่มีการหลวมนะครับ ก็ให้ลองมาดูสาเหตุต่อไปเลยครับ ก็ให้ไปดูที่กล่องฟิวส์นะครับ ที่อยู่ด้านหน้าเครื่องฝั่งด้านข้างแบตเตอรี่นะครับ วิธีการเปิดก็ให้ทำการกดที่ปุ่มด้านข้างๆกล่องนะครับแล้วยกขึ้นมาครับ แล้วก็หงายฝาตามในคลิปเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เบื้องต้นนะครับ ก็ให้ไปดูที่ รีเลย์ EFI นะครับ คือคลิปนี้เราจะให้ไปโฟกัสไปที่ตัวรีเลย์ EFI นะครับ ซึ่งหลักๆคือเพื่อนๆสามารถเช็คที่รีเลย์ที่ฟิวส์ด้วยครับฟิวส์ EFI ด้วยแล้วก็รีเลย์ด้วยก็ได้ครับอย่างอันนี้ในคลิปนี้คือผมจะมาแนะนำว่ารีเลย์เนี่ยมันสามารถเช็คได้ถ้ามีเครื่องมือนะครับ ก็ ตำแหน่งก็อยู่ตามที่นิ้ว จิ้มไว้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตรวจเช็คนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะดึงรีเลย์นะครับออกมาทำการทดสอบนะครับ ทดสอบด้วยเครื่องนะครับเพราะคือทางร้านเรามีเครื่องทดสอบรีเลย์ด้วยนะครับ เพราะว่าจะเป็นการง่ายในการ ตรวจเช็ครถลูกค้านะครับ ถ้ารีเลย์เนี่ยมันเสียหรือชำรุดนะครับ ก็คือตัวเครื่องมือวัดเนี่ยก็จะแสดงสถานะเลยว่า รีเลย์เนี่ยไม่พร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวอันนี้สถานะคืออันนี้ในกล้องมันไม่เห็นเป็นสีแดงครับ แต่ว่าของจริงมันจะเป็นสีแดงครับ ก็เดี๋ยวเราจะหารีเลย์ ของเก่าญี่ปุ่นนะครับ มาทำการทดสอบนะเพราะรีเลย์พวกนี้นะครับ หน้าตาจะเหมือนกันหมดครับ เพราะว่ามันมีการซีลกันน้ำเอาไว้นะครับ ก็ถ้ามันไม่แตกหรือชำรุดอ่ะมันก็จะไม่สามารถมองเห็นได้เลยครับว่าใช้งานได้หรือไม่ได้ อันนี้นะครับจากตามในคลิปนะครับ ก็ รีเลย์ตัวนี้ที่เอามาใส่ใหม่นะครับ มาทดสอบใหม่คือสถานะใช้งานได้ปกตินะครับ ก็เดี๋ยวเรามา นำรีเลย์นะครับ เข้าไปติดตั้งไว้ณจุดตำแหน่งเดิมก็คือตำแหน่ง รีเลย์ EFI นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูผล หลังจากการเปลี่ยนรีเลย์แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถดูไปพร้อมกันเลยครับ ตอนนี้ก็ทำการสตาร์ทรถนะครับ ก็รถก็คือใช้งานได้ปกติเลย คือรีเลย์เป็นจุดหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครสนใจนะครับ เป็นจุดที่อาจทุกคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ แต่มันมีผลนะครับ ยังไงก็ อย่าลืมตรวจสอบตรวจเช็คกันนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง BirdCanDo ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ คลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง BirdCanDo ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ